ตื่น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 น้ำ
โอ้ยน้ำตื้น
โอ้ยได้ปลาจนน้ำแข็งหมดเลยครับ ต้องวอหาเรือลูกให้มาส่งน้ำแข็งครับผม อ๋อไม่ใช่เหรอ ฮะ โอ้โห ดูดิครับ แน่นอนจัดอ่ะ <laughs> มันต้องวนรอบก่อนแล้วมันถึงจะเลี้ยวจอด <laughs>
ว่าอร่อยละ
โอ้โห ต้องหาเรือลูกอ่ะต้องวอหาเรือลูกเอาน้ำแข็งมาส่งเลยครับผม ตอนนี้
ไอ้นี่เป็นโรงเรียนนี่เหรอ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมากี่ที
เสี่ยงเหมือนตานอเปอร์นะเสี่ยงนะ
ไปจังหวัดนั้นได้เอาน้ำมันมาส่ง500 กว่าลิตร
ใช่
เล่นกาแฟแรงซะกาแฟวะ
สุดยอดครับนี่เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่น
เอาแข่งงานก่อนนี่ได้หลังเร็วเกือบหลังเนี้ยร้านเปิดนู้นที่9นู้น
ร้านเปิดตี 9ความหมายของเขาครับ
ร้านน้ำแข็งมันไม่เข้าท่าเลยทีนี้มันนอนดึกใช่ไหม
อ๋อร้านมันนอนดึกครับ
คนขายน้ำแข็งมันไม่เข้าท่าเลย
มันไม่เข้าท่าครับ
มันมัวผลิตน้ำแข็งอยู่
ปลาให้หน่อยเสื้อปลาได้กินนะ
ฮะ
ปลาได้กินเดียวไหลตก มีแต่ไหลตก ไหลตกคนนะ
เนี่ย
สองห้องเต็มหมดแล้วครับสองห้องสองห้อง
นี่นะ น้ำแข็งเนี่ยคุณ มาได้หลายเนี่ยมาก่อน
เออพันเลย
โอเคโอเค
ไหลอยู่
พอได้ใช้ก่อน
นั่นไม่เข้าบ้านหน่อยนี่
ข้าวเดี๋ยววิ่ง
หลายโต๊ะให้ หลายโต๊ะอ้วนเปแต่ว่า
แล้วคืนอยู่นะผมวิ่งก้าวมา
ฮะ
แล้วคืนมาวิ่งก้าวมาตีปิดกล้องเลยไงตีนึงไง
จริงเหรอ
วิ่งมาสามลำสี่ลำ
อ๋อดูอยู่ปลาหลังนู้นไงหลังข้าวไป
อยู่กลางนั้นเลยคืนอายุ เห็นแต่พงไม้อะ
เห็นนี่เห็นเรือจ้าไหม
ฮะ
เห็นเรือจ้าไหม
เดี๋ยวพี่เลย เห็นเลยอยู่ครบครั้งนู้นช่วงเย็นนั่น
เออ
เอาน้ำแข็งมาส่งครับ
กับพี่ฟ้า
สองห้องเต็มหมดแล้วครับสองห้องเต็มหมดแล้วน้ำแข็งไม่พอครับผม
เห็น
ห้องนี้เต็มครับห้องนี้เต็มครับผม
เต็มโจแล้ว
โอเค
ได้กี่ลังแล้วอ่ะ เอาอย่างนี้แกเอาไปเลย นี่ของเราเป็นไม่มีปลาอะไรมีแต่ปลาตรงครับ แล้วก็มีปลาฉลามด้วยและนี่ปลาฉลามน้ำเค็มจะเหลือตัวแค่นี้แล้ว
เนี่ยปลาหยิบไปเลย
มันไปไหนหมดแล้วอ่ะ
เพราะมันโดนล่าเม็ด
โดนล่าหมดเลย
โดนปลาทูงกินเม็ด
ห้องนี้ก็เต็มเลยไอ้ยา
นั่นมันต้องก็เนี่ย
นอนอยู่คน
นอนอยู่ตรงนี้
นั่นหนักกลางกายกัน
คนว่าได้ยัน ก็อยากได้สักจุด
ใช่ไอ้นู่นมันซาด <laughs> ไอ้นี่มันปลาซากไอ้นู่นมันซาด
อ๋อนี่หลายโต๊ะเลยนี่อ่ะ
เออ ไอ้นู่นซาดจูด
แต่ที่ว่าบ้านน้ำเค็มนี่ก็เหยียกว่าปลาเป็นโรคนะครับ
เอาไป
ผมมันมีจุดนะ
โอเคกันนั้น
ไม่ใช่หลายตอกนะหลายตอกมันเราจะตัวนี้นะครับเราจะคนเลย
<laughs> ตามนั้นเนี่ยเอา
ไปเลยครับ
เดี๋ยวเกี่ยวไฟร้อนเลยเนาะ
เอาหม้อเอาไว้ตายเรือ
อ่ะไปห้อยถ่ายเรือก่อน
เอาหม้อขึ้นนะครับหม้อน้ำเค็มก็ไม่ไกลแกงเลยจังน้ำเค็มตำหม้อนะครับเรืออย่างเดียวเลยเป็น
<laughs> เหลือมันเกาเรา
อ๋อหม้อเขาครับ
เออเกาเลยเลย
ก็เรียกจังเชื่อมดี
เออ
จังแล้วนะ
ไปตัวจางแล้ว
เอาลอง เปิดท้ายมาเปิดท้ายมา
บ้าบ้าไป
ไปกอป้าหาน้ำไปเร็ว
เอาไปทำเพื่อ
วางอ้วนทิ้งไว้กอป้าเราขึ้น
อ๋อ
วางมังกรทิ้งไว้
ว้า วางกุ้งมังกรเลยนะ
เปิดได้มังกรนะเอาโปร
เออ
แต่ตั้งปีลงปีนี้จัดบอบเลย โอ้ตัวนวลมัด
เอาข้อมา เอาอยู่เอาไอ้กูอยู่ นี่เว้ยนะ
2 คืนครับผม
ไม่ดี
แต่ยืนตรงนั้นนะแต่ ยืนตรงนั้นนะก่อน นี่ครับไต่ครับไต่2 คืน
ไม่ดีครับ
ไม่ดีครับแต่ว่าไม่ดีครับ แต่ดาดฟ้าจะไม่มีใส่
ต้องต่อแล้วฮะ
นกเรียวไปท้องคืนทำคืน จะต้องออกไปนอกที่เป็น